สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม อยู่ในช่องอีสานหนึ่งสองเก้าครับผม กามื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นไร่เล่นนาครับผม หลังจากห่างหายจากการทำคลิปไปโดนครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสกลับมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม กามื้อนี้เป็น ผมได้ลงมาไร่มานาครับผม เพราะว่าฝนตกสองสามมื้อที่แล้วครับผม ตกแบบตั้งแต่เช้าฮอดแลง เช้าฮอดแลงสองมื้อเลยครับผม ก็ตอนนี้น้ำขึ้นครับผม น้ำขึ้นหลายครับผม ก็สิมาถ่ายว่าจากมันแล้งๆตอนนี้ น้ำมันขึ้นไปหลายปานใดครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปห้วยครับผม นี่เลยครับพี่น้อง หลังจากที่มันแล้งๆครับผม อันนี้คือผลจากฝนตกสองมื้อนะครับ อันนี้แค่พายุลูกเล็กๆนะครับ สองมื้อ สองมื้อเท่านั้นครับผม อ่า น้ำขึ้นมาหลายเติบครับผม ปกติแล้วจะเอาเรือจอดไว้ทางล่างนู้นครับผม อ่า ตอนนี้น้ำในคลองก็เริ่มเต็มแล้วครับ ปกติแล้วค่ะ ฤดูน้ำหลากนะครับ บางทีอยู่ประมาณนู่นเลย ต้นยูคาประมาณสิบเมตรนะครับ มันจะขึ้นไปสูงขนาดนั้นเลยครับ น้ำแถวนี้มันติดแม่น้ำชีครับ ถ้าเวลาน้ำท่วมก็สิเหมือนทะเลไปเลยครับผม นี่บรรยากาศ อันนี้เป็นหม้องไต่แมงดาครับผม บรรยากาศครับผม อืม ทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่ง บ่รู้ว่าจะได้เกี่ยวหรือบ่ครับผม แต่ว่าคันพายุเติมมาเรื่อยๆ เติมมาเรื่อยๆ ก็โอกาสที่สิท่วมหลายครับผม ก็น่าจะบ่ได้เกี่ยวครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ลุ้นเบิ่งไปก่อนครับผม นี่เลยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ผมจะมาถ่ายให้เบิ่งแค่เล็กๆน้อยๆก่อนครับผม โอเคครับ มื้อนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ผมมาถ่ายให้เบิ่งเต็มเต็มพิกัดเลยครับผม โอเคครับ อืมครับพี่น้อง รถลงข้างทางครับผม เรียบร้อยครับผม พูดจ๊วดจ๊วด